คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
ทุกเรื่องราวที่ประชาชนต้องรู้ ทุกนโยบายรัฐที่ประชาชนควรรู้
กับรายการคนคุยข่าว ฟังข่าวง่ายๆ ใกล้ฉัน
โดย ด๋อย อนุวัฒน์ แสงสด
เรื่อง
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าคนไทย 13 ล้านคนนะครับซึ่งมีการป่วยเป็นจิตเวชโรคซึมเศร้านะครับที่เป็นโรคยอดฮิตนะครับเราก็มีแนวทางต่างๆนะครับให้สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยกังวลในเรื่องนี้นะครับที่อาจจะเกิด ป่วยเป็นจิตเวชได้เราก็มาดูกันครับว่าเรื่องนี้เขาพูดไว้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับซึ่งสถานการณ์ สุขภาพจิตคนไทยนะครับที่ คนไทยเนี่ยได้ป่วยเป็นจิตเวชกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกว่า 13.4 ล้านคนนะครับซึ่งคิดเป็น 2 ใน 10 คนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งน่าห่วงเป็นอย่างมากนะครับแนวโน้มผู้ป่วยนะครับที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงของ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกับสถานการณ์สุขภาพจิตของคนไทยนะครับอาจจะเจอปัญหารายล้อมจากสังคมรอบด้านนะครับตรงนี้และในสถานการณ์ปัจจุบันก็มีสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นมากมายนะฮะก็จะมีแนวทางต่างๆอย่างไรไปชมกันต่อครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ โรคจิตเวชนะครับที่พบบ่อยที่สุดนะฮะก็จะมีตั้งแต่เรื่องของโรคซึมเศร้านะครับที่มีเรื่องของความท้อแท้หมดแรงใจนะฮะไม่อยากทำอะไรนะครับก็เป็นปัญหาที่อาจจะแทรกซึมหรือว่าอาจจะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้นะครับอย่างที่2นะครับอาจจะโรควิตกกังวลนะครับ เราทำถูกต้องไหมแบบนี้ถูกต้องไหมเพราะว่าสังคมบีบบังคับนะฮะใจสั่นคิดวกวนนะฮะกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะครับลงมือทำนะฮะเราอย่ากังวลเลยนะฮะและโรคจิตเวชที่พบบ่อยที่สุด ต่อไปก็คือในเรื่องของความเครียดเรื้อรังนะฮะอาจจะมีการตั้งเป้าหมายไว้สูงจนเกินไปไม่เผื่อไว้บ้างนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นความเครียดเรื้อรังของเราก็ได้นะครับซึ่งปัญหาสังคมตอนนี้มันก็บีบบังคับมากมายนะฮะแต่เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรก็ต้องไปดูกันต่อนะครับซึ่งตรงนี้ปัญหาความเครียดเรื้อรังเนี่ยก็อาจจะมีจากตรงที่นอนไม่หลับคิดเรื่องงานตลอดเวลาจึงทำให้เราเกิดความเครียดสะสมเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อครับว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวเลขสูงเพราะอะไรนะครับซึ่งปัญหาเศรษฐกิจอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กดดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายและการดำรงชีวิตในแต่ละวันนะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะทำให้สังคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องที่2เรื่องการทำงานหนักจนเกินไปเนี่ยนะครับเราต้องมีวิธีการผ่อนคลายนะครับในส่วนไหนเลิกงานแล้วออกกำลังกายต่างๆนานาตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ 3. เสพโซเชียลมากเกินไปนะครับเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นมากเกินไปครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยการใช้ชีวิตต่างๆนานาอาจจะไม่เหมือนกันเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบนะครับเราควรดูตัวเราเราควรที่จะดูมาตรฐานของตัวเราว่ามาตรฐานของตัวเราเนี่ยไปถึงจุดไหนอย่างไรแล้วก็ตั้งเป้าไว้และเผื่อเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เราเกิดแรงกดดันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าปัญหามากมายจากโลกโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ AI โซเชียล Facebook TikTok YouTube มีสื่อต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เราควรคิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ดีนะครับแล้วก็เชื่อถือในเรื่องของเนื้อหาข่าวสารที่ถูกต้องทางภาครัฐดีกว่านะครับต่อไปมาดูเรื่องที่4นะครับเรื่องนี้คือปัญหาครอบครัวนะครับที่ตามมานะครับการใช้ชีวิตของคนในครอบครัวมีความแตกต่างกันมากมายนะครับว่าพื้นฐานของคนเราไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะ การทำงานนะครับในเรื่องของความเป็นอยู่นะฮะทุกคนมีความแตกต่างเราควรอยู่ในขอบเขตของเราเท่าที่เป็นไปได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวเลขนะฮะสูงขึ้นทุกๆวันนะครับ มาดูกันต่อนะครับในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับกับสุขภาพจิตเนี่ยมันมีความเชื่อมความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันอย่างไรกันบ้างสำหรับเรื่องที่1นะครับการใช้โซเชียลมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบตลอดเวลานะครับ 2. เสพข่าวและคอนเทนต์ที่สร้างความกังวลมากจนเกินไปครับและ 3 ครับลดเวลาในการเข้าสังคมทำให้วิตกกังวลทางสังคมมากจนเกินไปนี่ครับก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่โซเชียลมีเดียกับสุขภาพจิตเนี่ยที่มีความเชื่อมโยงกันนะครับเราควรที่จะดูแลตัวเองพักผ่อนผ่อนคลายอย่าไปตึงเครียดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อครับวิธีตัดวงจรความเครียดและความคิดของเรานะครับเราจะต้องมีการออกกำลังกายนี่นะครับช่วงเย็นนะฮะ เวลาผมทำงานนะครับทำงานและหลังเลิกงานเราก็จะไปออกกำลังกายไปวิ่งในที่สวนสาธารณะเจอผู้คนมากมายนะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะครับทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายลงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายครับเวลาเลิกงานเนี่ยเราก็ไปออกวิ่งตามสวนสาธารณะทุ่งนาเชยนะครับหรือว่าไปฟิตเนสนะครับแล้วก็ อาจจะคลายเครียดด้วยการดูหนังฟังเพลงที่บ้านนะครับหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้หลักการคิดหรือว่าหลักวิธีการดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้เราเกิดความเครียดมากเกินไปนั่นเองนะครับ 2. เรื่องการเข้าสังคมจริง พบปะเพื่อนๆ ครอบครัวนะครับ 3. ใกล้ชิดธรรมชาติ เสพธรรมชาติ วันหยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เรานะครับตั้งเป้านะครับ ก็แบ่งเวลางานนะฮะแล้วก็เวลาให้กับตัวเองนะครับไปสัมผัส บรรยากาศสัมผัสธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปนะครับที่ในเรื่องของคลายความเครียดนะครับ ไปสัมผัส ธรรมชาติ ไปอาบป่านะครับ ซึมซับกับธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสไปที่เกาะกูดนะครับ ไปอาบป่าสัมผัสธรรมชาติทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายและลดความเครียดลงได้นะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ 4. สร้างความสัมพันธ์นะฮะแบบออฟไลน์นี่นะฮะก็อาจจะช่วยทุกคนนะฮะคลายความเครียดจากตัวเองออกไปได้นะครับ เราอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะครับ เวลาทำงานคือทำงานครับ เวลาพักผ่อนคือพักผ่อน ตรงนี้ก็จะให้ทุกท่านหายความกังวลและลดความเครียดลงได้ครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวต่างๆที่ภาครัฐให้ความสำคัญนะครับแล้วเล็งเห็นความสำคัญคนไทยนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ คนไทย 13 ล้านคนเนี่ยตอนนี้ก็มีอาการที่อาจจะมีการป่วยจิตเวชเกิดขึ้นและโรคซึมเศร้านะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมีวิธีแก้ไขปัญหาในตัวเองนะครับ พูดคุยกับเพื่อน ปรึกษาคุณหมอนะครับ ก็สามารถคลายความกังวลและลดความเครียดของเราลงได้ครับ
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast